หลังจากที่เราเปิดร้านเนาะ สองชั่วโมงผ่านไปพี่น้อง ตอนนี้คนมาเต็มหน้าร้านเราเลยเนาะ ปิ้งนำก็บ่ทัน ปื๊ดโถ มีแต่แขกผู้มีเกียรติทั้งนั้นเลยมาร้านเรานี่ โถโถโถ จากที่ตอนเราเปิดทำอิฐนะ รถคันหนึ่งก็บ่มีผ่าน <laughs> คนหนึ่งก็บ่มีสั่ง เราก็เลยปิ้งกินเองเนาะมันเป็นการเรียกลูกค้ากับสาวแสงเบิดไปหกสิบบาท
ผ่านบ่แตกบ่แตก
หลังจากนั้น อันไฟในเตาเราก็เบิด ลูกค้าเราก็เลยมาเนาะ สบายดีเด้อ สบายดีเบิดซุผู้ซุคน สบายดีตอนค่ำเนาะ
ตอนนั้นเราตอนนั้นลืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ
มือเฮากินมือนั้นในเซียวลืมจ่ายเงินเราไปเลย
มื้อนี้เราเปิด ปู๊ย ขี้เถ้าอ้าย ห่าน
มือไปเฮือน
สองอันนี้เก้าอันนี้
แม่มือไปเฮือนแม่ยังคอยเด้
เตาเรามันเป็นโจงโปงเจงเปงเนาะ
คอยก็กินเค้กก็ขอยก็ลืมจ่าย
ไล่นี้นะจ้า
<laughs> เบิ่งมีแต่ลูกค้า วี ไอ พี ทั้งนั้นเลย ฟู
วีวีเอากัน
<laughs>
ความอยากนะจะถามนางว่ามือได้สิเปิดห้าง พอเห็นว่านางโพสต์
บ่าวเอื้อน่ะโทรมาถามตั้งแต่สวรรค์กำลังอันนั้น
โทรทันทีเลยอีกร้อยหนึ่งแสงไล่เงิน
อือ
หนึ่งร้อยบ่ อันนี้
มันหมานเฮงๆเด้อเนาะ
น้ำ หนึ่ง
เดี๋ยวมาเราสิให้บริการเองมาทุกคน พี่นิดเนาะ เปิดประเดิมร้านสวรรค์ให้ตั้งแต่มื้อบ่ทันได้เปิดร้าน โอนเงินมามัดจำไว้ เลี้ยงเด็กๆว่าซั้นปิ้งย่าง น้อง มาถือเอาจาน ต้องบริการเองขอบคุณพี่นิดมากๆนะคะเนาะ ที่ประเดิมให้คนแรกแหกหมานให้
โว้ยลูกค้ากับตะเก้าก็เป็นลูกค้าประจำแต่ว่าตอนนี้บ่ได้กินแล้ว
วี ไอ พี ของเราหายไปแล้วหนึ่งท่าน
กินบ่ได้
แม่นเอ้ยแม่นบอกไอ้แซงว่าหายบ่เก้าใหม่บ่
เดี๋ยวไขมันขึ้น
มาเอาอีกลูก
แวบแล้วจ้ะ
เอาจากไม้
แวบแห้งเลย
เจ็ดแปดเก้าเอาสามไม้
เจ้านำมาวัดตัว
ทั้งเบาหวานทั้งไขมัน
ทางเพิ่นแวบตกสภาพเพิ่นว่าเพิ่น
อันคนหนึ่งไปตักน้ำจิ้มใส่ไอ้เก้าไม้จ้า แล้วก็ลูกชิ้น
มามาอาหารเฮ้ยบอกเจ้าก็อ้วนกูหน่อย
พอแล้ว เนาะขนาดคนใจจ้อยยัง
เบาหวาน
อันนี้ค่อยให้เอาเอาใส่ให้จักไม้ตอนว่าหันนะ
เป็ดเนาะ เออแต่บ้านเฮาน่ะมีแต่คนใจจ้อย
อยู่จ้าใจเย็น มาแล้วมาแล้วเสียมาแล้ว ปาดโถ
นี่ของเจ้าเดี๋ยวพิเศษทำนี่ตัวนี้
สบายดีอ้าย เลือกเลือกเจ้าสิกินหยัง
เอาไปกินกับข้าว
ทำมาเลือกอยู่พี่ หรือเลือกอยู่หันเจ้าสิเอาหยัง
มัน
มีพี่นิดป้านิดแล้วเลี้ยง คนละห้าสิบบาทเลือกได้เลย เจ้าสิเอาหยัง ปาด
โลด
สิ่งโพด
นี่นี่มึกแดงนี่
เอามึกแดงจักไม้
ขาว
มันยังซ้ำซ้ำนั่น เอาลูกชิ้นแดงตืมน้ำได้บ่
ครับ
แม่น แจ่วนมมันเหนียวเหนียวค่ะแจ่วลูกชิ้น
ตามมึงดูมึงได้แล้วเสียว
เคยถามแล้ว โอ้ลูกค้ามุงๆอยู่หน้าร้านเนาะ โอ้ได้กินฟรีอีกแล้ว เจ้าสิเอานมหมูอยู่
อิหยัง
เจ้าเอานมหมูอยู่ <laughs> เจ้าลูกชิ้นเบิดเลยติห้าสิบบาทฮะ ฮะ อันนี้เลือกแล้วนั่งรอสักครู่นะคะ เอฟ ซี บอกว่าห้ามเอาเมียไว ให้เบิ่งให้แยงซะก่อน ให้อยู่แยงซะก่อนเพิ่นว่า
อันนั้นมันเป็นแบทแมน
ฮะ
เสียงถึงมสี่บ่ได้ไปเสียงออกเสียงไปหา
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ปาดเอามา ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอเค
โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮง
ตาแซ่บเนาะ อือหือเนมมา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  อือหือ ไป บริการ
มันก็จะไหลอยู่นี่แหละ
สรุปก็คือซุมเจ้าเอาอันนี้คนละยี่สิบบาทเนาะ เอาอันนี้ใส่น้ำได้อยู่
แม่ค้า
เพราะว่าอันหมึกแดงมันเบิดแล้ว
ซะอีก
ไอมอนต้องยังอีกเท่าใดวะนี่
เอาก็พูดเราหลายๆมืออย่าให้เราอันนั้น
<laughs>
เก่งแต่มือแรกบอกเลย <laughs> คุณจุมอเขามาน่ะ
ต้องมีแต่เฮงเท่านั้นค่ะ
โอ้ยน้ำลูกชิ้นเราแซ่บ
อืม
เบิ่งเบิ่งไอ้ใส่ให้
เห็นเห็น
นี่ โอเค ไป มาร้านนี้บริการเองนะคะ
บ่เคยใส่น้ำเด้อเอียดนี้นะ ไปถามเอซี
ของบักฮามพี่ลูก
อ๋อแปลว่ามันดับเหรอเจ้ากับโพสออกแล้วก็เลื่อนเลื่อนออก
ถามเจ้าแต่ลูกชิ้นติเจ้าบ่เอานมหมูติ
เออแล้วก็เข้ามา
ย่างหยังอีกนี่
เดี๋ยวสิเอาลูกชิ้นมาย่างให้น้องจ่อย เจ้าลูกชิ้น ฮะ
นั่นแหละเจ้ากับฟ้า
ลืมผัก
แล้วโยกให้เบิกกัน
เอาไป หัวหน้าเข้ามาบริการให้ค่ะ ขายมาสองปี ปีที่สองก็ยังงึกๆงักๆอยู่ รู้สึกว่าตื่นมามื้อนี้ก็คือบ่มีสมองนี่แหละ <laughs> มันคิดอิหยังบ่ออก มันเป็นแบบหนักๆแบบใดก็บ่รู้ แล้วก็เป็นแบบอืดอืด
แม่นจะติดติดแสบน้ำมามาลาบ่
เป็นแบบอืดอืดหั้นนะ แบบรู้อยู่ว่าสิเปิดร้านแต่แบบว่าจักเป็นแบบ
มาว่าอาบน้ำแรกก็ว่า
เอาหมึกแดงบ่
ใด
อาบน้ำแรกไปลืมใส่กางเกงในคืออามาลา
เพิ่นหาเอาหมึกแดง เอาหมึกแดงเบิดห้าสิบบาทบ่
มามา
อาจจะบ่พอเอาลูกชิ้นอื่นสลับนำก็ได้
ถาม อามาลาออกมาแต่วัดเป็นอะไร
มันบ่พอเราก็ขายไม้ละยี่สิบบาทนี่นะสามไม้ห้าสิบ
เออ โอเคได้ได้ได้
ตอนตัวนี้เด้มึกแดงบ่ตรง
หมึกแดงคือกัน นี่ลูกอันนี้ก็แซ่บได้
อ่านี่นะ
นี่นะตัวนี้มันก็นี่นี่นะเอาไป
แตกมัน
เอา
มันแตกก็มันสิเป็นหยังของบริการ
มันกินแซ่บคือกัน
เฮ้ยได้ลูกค้าหน่อยไปเลย
อืม
ซื้อแน่ครับแตง
ซื้อหยังลูก เอาขนม ไปเลือกเลยเลยจ้ะ
บ่แม่นเจ้าแสงได้นี่นะ
เอาขนมหยัง โอเค
ขนมอยู่ตู้
นั่นน่ะ เราเห็นป้ายในแสงจันทร์
แนวนี้ เฮ็ดให้เบากี้นะ เฮ็ดให้เบากี้แนมหา มาแล้วนะคะ ไปก็
นอนได้กินอิ่มแล้วบัดนี้บ่มีของ
บริการด้วยนะพี่ เอากินกินกิน น้องทำกินน้ำลังเด้อ ซีมเบิ่งดู ปีนี้ต่างปีกาย สิถูกใจบ่ ปีนี้ก็ใหญ่เป็นหนุ่มเป็นสาวเบิดแล้วเนาะ <laughs> ความอยากว่าติ ไอมอนให้อยากกินนมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม
ข้อยว่าต้องเพิ่มความนัวอีกน้อยหนึ่ง บรรยากาศดีเหมาะกับการกินปิ้งย่างเนาะ มันลมลมจั่งซี้ค่ะ นั่งได้ตลอดเลย
นี่เฮ็ดเนี่ยให้ลมแฮง ถ้าลมมันก็ไปกินห่อได้บ่
คำไปอั่นเอาจานข้าวมาอีกใบหนึ่งไปลูก แล้วมาใส่ของเจ้า เอามันสุกแล้วของเจ้าค่ะ จ้า เราต้องบริการเองเราโตแล้ว ใช่ไหม แจ่วโอเคอยู่ แจ่วนมน่ะ
โอ้อืมอืม
อ้าว ขาดลูกเซาซื่นเด้อ มื้อวันพุธเพิ่นจั่งสิมาเนาะพี่นิด ป๊าดใส่หมวกลายแล้วปวดหัวมันหนีบหัวไหม กิโล <laughs> บรรยากาศก็สิได้ยินแต่เสียงรถแล่นหลบไปหลบมา ป๊าด กินกับขี้ฝุ่นเลย เจ้าสินั่งตั้งอันนั้นบ่
บ่อยู่
ไปเอาลูกชิ้นนำเอื้อยแสงไปลูก โอเค เก็บหยิบเอาได้บริการเองค่ะที่รัก
ตีนกับเบิดล่อเบิด ตกขึ้นมาอยู่อ่ะเนี่ยคนละกลืนน้ำลายหลายรอบ อยากพี่น้องหลังจากที่อดมา หลายอาทิตย์แล้วก็อยากอยากเห็นนี่อยากเพราะว่าเป็นปกติกับของมักอยู่แล้ว
สอง
กินได้อีบ่วะ
เนาะ อยากขนาดกระปุ่นยังอยากก็ยังบ่กินเนี่ยเขาเจ้าว่ากินได้อยู่แต่ว่าห้ามกินหลายเล็กๆน้อยๆแต่ก็พยายาม
ช่วงนี้งดไปก่อน <laughs>
แซ่บบ่ทำอืม
แซ่บเด้
เสีย <laughs> ป้านิดเลี้ยง
สรุปผู้ใดเลี้ยงนี่เหรอ
ขอบคุณมากๆนะคะปานิด
ขอบคุณป้านิดมากๆนะคะ
ขอบคุณป้านิดมากๆนะครับ
ประเดิมเปิดร้านใหม่ให้เด็กเด็ก
ขอบคุณหลายๆ สรุปบ่มีว่าสิเลี้ยงบ่ได้เลี้ยง เออ <laughs> มีคนเลี้ยงแล้ว
<laughs>
อือได้ข่าวว่าเพิ่นจองไว้ตั้งแต่ยังบ่ทันเปิดขายบ่
แม่น จองตั้งแต่ไปซื้อเครื่องมา
แต่ว่าถึงบ่มีบ่กินแต่ก็ก็เลี้ยงคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
มื้อนี้มีคนเลี้ยงแล้ว มื้ออื่นยังเด้อหัวหน้า เลี้ยงมื้อหน้าก็ได้ <laughs>
อืม เดี๋ยวจองวันหลัง ต้องโทรจอง แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็เบิดหลายพี่น้องเพราะว่าซุมเจ็ดสีมา
เบิดไปสามสี่สิบไม้แล้ว นมค่ะ
เหมาซื้อ
เปิดทุกวันค่ะ บ่มีมื้อหยุด
มื้อหลังละถือติ๊บข้าวมานำทำนี่ มาสั่งนมย่างนี่ไม้ละสิบบาท
<laughs>
อันนี้ไม้ละห้าบาท
ไม้ละห้าบาท ลูกชิ้นห้าบาทเบิดเนาะ สิบบาทแต่นมหมู บ้านเราหาขายห้าบาทสิบบาทนี่แหละทุกคน ขายได้ราคานี้
ต่อไปแล้วสิขายอันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทำขายสอดแจ้ง
<laughs>
ตื่นมายังได้หิวก็มาโลด
เฮ็ดเป็นเซเว่นบ่ แซ่บบ่ ข้อยว่าลูกชิ้นเป็นลูกหาแซ่บใด มันคนละแบรนด์กับตัวเรากินเมื่อคืนนี้ อีหลีแซ่บ
อีกนี่ทำบ่จักไม้แหละ
กินเต็มที่ มื้อนี้คือสิอิ่มข้าวแลงเลย
คนละจักไม้นี่ มื้อค่ำมาบ่แห้งก็หนาวพี่น้องหนาว
เพิ่นหาฉลาด เพิ่นเน้นปริมาณนะ เพิ่นเอาลูกชิ้นเบิดห้าสิบบาท <laughs> ส่ำสิกิน อ้ายน่ะอ้ายกินนมหมูนำ
คันซื้ออันนี้พัดย้านบ่ได้หลาย
<laughs> อ้าว เจ้าบ่กินนมหมู อืม
กินแต่นมหมา
<laughs>
กินบ่คือหมู่
บรรยากาศลมหนาวบักอย่างคักเลย ป๊าดโถ
ลมมันแห้งค่ำแห้งก็ลม
เย็นเป็นตาบ่อยากอาบน้ำ ปีนี้ก็คือสิบ่ปิดดึกปานใดดอกเนาะ ประมาณเบิดคนหกโมงเจ็ดโมงก็ปิดแหละ เพราะว่าเปิดดึกก็บ่มีคนมาซื้อ แล้วก็มี เอฟ ซี ซื้อให้แม่ยายอ้อยนำเนาะหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าเลาหาบ่กินนมหมู
กินหยังบัดนี้สิเอาหยังให้เลา เลากินบ่
ลูกชิ้น
และจั่งว่าลูกชิ้นนั่นกะ แล้วเขาเจ้าบอกว่าถ้าอั่นเอาเครื่องในร้านซาวแสงให้ก็ได้ เป็นพวกมาม่าปลากระป๋องก็ได้ เลาว่าซี้
จักเลากินหยังได้แหน่
หมูกับงัวหั้นเลาบ่กิน แต่อย่างอื่นน่ะกินเบิด
อืมเนี่ยแสดงว่าอันนี้เราก็กิน
แม่น เดี๋ยวเอาลูกชิ้นขึ้นไปให้เนาะ กับปลากระป๋องก็ได้ เพราะว่าตั้งร้อยหนึ่ง มาม่าไปให้เลาต้มนำ เพราะว่าร้านซาวแสงมีเบิดมาม่าปลากระป๋อง ปลาแดกแป้งนัว แต่ว่าลูกค้า อั่น ตามบ้านนี่เขาเจ้าก็บ่ทันได้รู้ดอกเนาะ เพราะว่าวันแรก แต่มื้อนี้เราก็พอได้ขายอยู่ นี่แหละ
เอากลืนไก่มาย่างให้เด้อ
โดย
เคยกินได้อยู่
เราเอามาแล้วแต่เราบ่ทันได้เสียบมื้ออื่น
ไก่ไก่
กึ๋นไก่ค่ะ ซื้อมาแล้ว ลิ้นหมูกินได้บ่
กินได้กินหมูกินได้แต่ตูดไก่กินบ่ได้
เดี๋ยวค่อยค่อยเสียบไปแต่ละเมนูเนาะ เพราะว่ามื้อแรกเราก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังหลาย มีแต่คนมาถามหาปลาหมึกเดะมื้อนี้ บ่าวปาร์ตี้ก็มาหาปลาหมึก
เราชอบอะไรเลย
ในนี้เราก็ได้ซาวห้า
สามสิบสามสิบห้า
บริการถึงที่ อันนี้แซ่บได๋ทุกคน อยากให้เปิดใจให้ลอง เป็นลูกชิ้น อั่น หมู เป็นลูกชิ้นหมูผสมไก่
มักมูผสมไก่
จ้ะ มีความนัวหอมในตัวมัน
เอ้า ทางยังเขียนอยู่ กลับก่อนนะสาววัน
เก่า
จ้า ขอบคุณนะคะ ขอบใจเด้อ บ่าวเอื้อบ่าวน้ำเพิ่นมาอุดหนุน
นึกว่า
ร้อยสี่สิบบาทพู้นน่ะ โอ้ลูกค้าคนแรก
พรุ่งนี้เจอกัน
<laughs> มื้ออื่นมาใหม่เด้อจ้า
อื่นบอกมือก็สิได้มาอยู่มามาค่ะ
มัดหยังนะ
มาพามาเต็นท์ได้บ้างเขาจัดงาน
อ๋อ อยู่บ้านโชคตังตุ่นนะ
ที่สิบเก้ามือสิบเก้า
เอามือสิ
ที่เศร้ากับเปิดงาน
เอามือสิบเก้าบ่สิบเก้าซาว
อ๋อ เขาเจ้าจะเฮ็ดผ้าป่าพี่น้องอยู่บ้าน อยู่บ่อนวัดสร้างใหม่บ้านโสกสังตุ่น บ่อนซอนเคยไปแจกหมากข้าวโพดเนาะ
ไม่ใช่อย่างนะเจ๊พอครับ ทางกล้องคุณบอดู
พู้นล่ะ ก็ยังเหลือพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวเพิ่น โอ๊ย แบบนี้ก็เป็นตายิ้มได้ขายออกอยู่เดะเนาะเอื้อยเนาะ ไคแหน่อยู่ แต่กี้น่ะ อั่น นั่งแนมหน้ากัน เนาะ
เงียบจีรี
มันก็ค่อยค่อยรู้ค่อยค่อยหยัง โอเคทุกคน คลิปนี้ก็คือสิได้ลาแล้วเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ ขอบคุณ
ขอบคุณที่เลี้ยงลูกชิ้นเด็กๆวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะคะที่อุดหนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ร้านสาววันค่ะ ไปแล้วสบายดี
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
จะแซ่บไปทำ